สวัสดีเพื่อน อู่กล้วยกล้วยครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนพา เปลี่ยนตัว ไส้กรองอากาศของ ตัว wave ร้อยยี่สิบห้า s ของเวฟนะครับ เปลี่ยนไส้กรองแล้วก็มีเปลี่ยนซีลด้วย ฝากอู่กล้วยด้วยครับไปเริ่มมาเลยครับ ก็ต้องถอดก่อนนะเพื่อน ถอดออกแค่ไขควงตัว ตัวสั้นนะครับ แค่ไขควงตัวสั้นเนี่ย ถอดฝาครอบหม้อกรองออกก่อนนะครับ หรือว่าเราจะถอดบังโคลนก็ได้นะครับ แต่ว่าปกติช่างทั่วไปเขาจะไม่ถอดบังโคลนเสียเวลาเขาจะถอดแค่ฝาครอบแล้วยัดเข้าไปเลย จบเสร็จงานไวจบไว ใส่เดี๋ยวใส่ซีล ใส่ซีลไว้ก่อนนะครับ ใส่ซีลลูกยางไว้ก่อนเนี่ยรอบตัวนี้ครับเพื่อน ตัวนี้ที่เรามารีวิวงวดที่แล้วนะครับ ถ้าถ้ามันถ้าถ้าเราถ้าเวลาถ้าถ้าเราจะเปลี่ยนไส้กรองเราถอดแล้วถ้าซีลยางตัวนี้มันเราจับแล้วมันมันแข็งแล้วอ่ะมันหมดคุณภาพแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เลย ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปตาม ไปตามร่องนี้ครับ กดลง อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ต้องคนต้องเป็นคน ละเอียดใจเย็นนะครับทำไอ้ตัวเนี้ย รูดลงไป ใส่ลงไป แล้วตึ๊บเสร็จแล้วเขาก็ทำมาพอดีนะครับ ความยาวพอดีแหละ ของแท้มันก็จะพอดีครับ ก็จะใส่ง่าย อ่ะเรียบร้อยใส่ละ ก็ไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันตัวไหนที่มัน ให้มันลงล็อกทุกจุดนะครับ ให้ลงล็อกหมด กดลงไปให้ลงล็อกทั้งหมด กดลงให้แน่น แต่เวลาประกอบแล้วมันจะ ปิ้นออกมา แล้วมันจะรั่วนะครับ รั่วก็ มีโอกาสที่น้ำจะเข้าได้เวลาฝนตก ทำมากันน้ำ โอเค เรียบร้อย ใส่ไปแล้ว นะ เรียบร้อยนะครับ แล้วใส่ แล้วก็ใส่ กรองอากาศเข้าไป ใส่กรองอากาศเข้าไปเสร็จแล้วเราก็มาใส่ ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวฝาครอบเข้าไปนะครับ ฝาครอบเนี่ยฝาครอบก็ใส่ซีลยางเหมือนกันครับใส่ซีลยางรอบเหมือนกัน เห็นนะครับ ใส่ซีลยางรอบ ใส่ซีลซีลยางรอบแล้วก็ใส่ ใส่เข้าไปประกอบไว้เหมือนเดิมครับผม ประกอบไว้เหมือนเดิมที่เราที่เรา ที่เราใส่มานะครับที่เราประกอบถอดนะครับ แค่นี้เราก็จบแล้วประกอบเองได้ทำเองได้แล้ว ไม่ได้ยากเลยอยู่ที่ อยู่ที่เราจะมีเวลาทำเปล่า ให้ใส่เองได้ โอเคเพื่อนๆยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว ผมขอทำประกอบก่อน มาถ้าถ้าถ่ายมันคลิปมันยาวไปเพื่อน โอเครู้เรื่องนะ บ๊ายบายครับ